ม หนูชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร เดี๋ยวนี้หนูชื่ออะไร ต้นกล้าใช่ไหมต้นกล้า หนูอายุเท่าไหร่ หนูอายุเท่าไหร่
บูปีปี
ทำไมหนูดำจังเนี่ยหนูไปเที่ยวไหนมา หนูไปเที่ยวไหนมา
อีบู
โอ้ที่บ้านมีโบ้ด้วยเหรอโบ้
บั
อะไร วัววัวอะไรวัว
ว
วัว งัว
หัว
งัว ไงหนูเป็นคนจังหวัดอะไรทำไมพูดงัวเนี่ย งัว งัวเป็นตัวยังไงงัว ช้างอยู่ไหนช้างช้างอยู่ไหน
น้ำ
ช้างอยู่ไหน
น้ำ
ช้าง ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน
เดิน
นู่นเหรอ ช้างอยู่นู่น น้องต้นกล้าอยู่ไหนเนี่ย
แต่
ต้นกล้าอยู่ไหนอยู่ที่บ้านหรืออยู่ไหน
แต่ไหน
อยู่ที่บ้านใช่ไหม ทำไมตาหนูเป็นอย่างนั้นน่ะ
แบบนั้น
ยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้ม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  หนูยิ้มหน่อย
กิน
ยิ้มหน่อย ยิ้มอ้าวเป็นอะไรเนี่ย ยิ้มหน่อย ต้นกล้าเป็นอะไรหนูเป็นอะไร
โง่
เป็นอะไรครับอุ้ย นอนนอนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้ ได้